กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่มณีพามากินคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้พามากินมาม่ารสต้มยำกุ้งเนาะแซ่บๆนำกันจ้า นี่จ้าฉีกซองเลยเนาะจ้า คิดหยังบ่พ้อก็อ่ามาม่าเป็นหลักเนาะพี่น้องเป็นอาหารที่คนนิยมชอบทานกันโดยเฉพาะแม่มณีนี่จ้าคืออันใดบ่ว่างบ่ทันก็คือเอามาม่ามารับประทานก่อนเนาะพี่น้อง เป็นอาหารญี่ปุ่นที่คนนิยมกินกันมาแต่ใดเนาะ จ้านี่คือมาม่าต้มยำรสกุ้งเนาะพี่น้อง มากินกับแม่มณีเด้อ จุจะหาบ่ทันก็มาม่าเนาะพี่น้อง จ้าแซ่บๆนำกัน ใส่ไข่ต้มลงไปเนาะอืมแซ่บๆแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้อง มาจ้ามากินมาม่ารสต้มยำกุ้งกับแม่มณีเนาะ ขอบคุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ามากินมาม่ากับแม่มณี <laughs> กับต้มไข่หน่วยหนึ่ง <laughs> ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องกับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ก่อนจากกันขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน ยิ้มให้กันวันละนิด ให้คลิปปังๆเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ากราบสวัสดีค่ะ